พี่เมย์คะยังไงคะสำหรับ
ใช่
TharnType The Series ซีซั่นสองครับ
คือก็พวกเราก็พยายามสุดความสามารถค่ะกับซีซั่นสองนี้นะคะ
อืม
ก็
อืม
จากความสำเร็จของซีซั่นแรกเราก็แรงกดดันมหาศาลอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าพวกเราทีมงานและแสดงคนเต็มที่แน่นอนค่ะ
เออ อืมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่เมย์ในการถ่ายทำ
ถ่ายทำเหรอคะ เหลืออีก สี่ คิว กี่เปอร์เซ็นต์ดีอะคะ
เออ
อ่า
เออ
ใกล้เสร็จแล้วอ่ะพี่มิวพี่กัฟเป็นไงบ้างคะวันนี้เป็นซีนอะไรครับ
ค่ะ
อุ้ย
วันนี้เป็นซีนบวชครับผมก็จะเป็นไทยบวชครับในเรื่อง
ครับ ใช่ครับผมก็เมื่อกี้ก็ถ่ายไปเสร็จไปแล้วสามสองซีนสองซีน
จีน
สองซีนเลยเยอะเลยครับทุกคน
เป็นซีนประทับใจเลยใช่ไหมครับวันนี้
ประทับใจหรือเปล่านะ
ครับต้องรอรอดูครับเพราะเพราะเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าเกิดคนเยอะขนาดเนี้ยมันจะออกมาเป็นยังไง
อ่า
กดดันไหมคะสำหรับซีซั่นนี้เพราะว่าซีซั่นแรกแบบกระแสตอบรับดีมากๆเลย
โหกดดันไหมผมว่าผมไม่กดดันครับเพราะว่าแฟนๆทุกคนอะรอสนับสนุนพวกเราอยู่ทุกคนเลยครับผมแล้วก็แต่สิ่งที่กดดันคือน่าจะเป็นเรื่อง character นะใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าในในซีซั่นเนี้ยตัว character ของทาราไทมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างแตกต่างจากซีซั่นหนึ่งครับมันก็จะไปกดดันทั้งเรื่องการแสดงมากกว่า
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าตัวละครก็โตขึ้นแล้วก็มันจะมีเรื่องความสัมพันธ์ที่ตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยพออยู่ด้วยกันมานานบางทีมันจะมี character บางอย่างที่คล้ายๆว่าทานเป็นไทยบ้างไทยเป็นทานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซึมซับ
ใช่
ผ่านไปแล้วเจ็ดปีคนดูจะได้เห็นอะไรบ้าง
<laughs>
หลายอย่างครับหลายอย่างเลย
ก็แบบโตแล้วเนอะ
ใช่
ทำอะไรได้หลายอย่าง
มีอ่ะแปลกแปลกที่
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรแปลกที่
กินข้าวแปลกที่อะไรอย่างงี้
ไม่พูดไม่พูดอย่างนั้นนะ
กินข้าวไงหมายถึงอะไรอย่างงี้
หรอเราไปกินข้าวด้วยเหรอ
ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้แปลกที่หน่อย
อ๋อ จะมี activity หลายๆอย่างที่มากขึ้นครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีแบบหลากหลายอารมณ์มากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
อาจจะมีบางมุมที่เป็นเด็กมากขึ้นด้วย
อารมณ์อะไรที่เป็นผู้ใหญ่
อารมณ์ยังไงคะ
หลายๆอย่าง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 
ความรับผิดชอบ
การรับผิดชอบ
ขึ้นใช่ไหมคะ
ต้องถามพี่เมย์เลยเนี่ยพี่เมย์เขียน
<laughs>
<laughs> โยนโยนสุด
โยนมากอันนี้
พี่เมย์มันโหดขนาดไหนคะสำหรับ love scene ซีซั่นนี้
love scene ซีซั่นนี้เอาเป็นว่ามีความผู้ใหญ่มากขึ้นดีกว่าค่ะ ใช้คำนี้
ใช่มีความ
การแลกนะ
ใสต่อไปมันต้องดุเดือดนะพี่เมย์เนาะ
การ คือการแลกน้ำแข็งนี่คือยังผู้ใหญ่ใช่ไหมครับพี่เมย์
อืม อ่า
โอ้โห
เด็กไปเลย
เด็กไปเลยอ่าเด็ก
เด็กไปเลย
เด็กไปเลยเหรอ
ภาคแรกเด็กไปเลยเหรอคะ
เราจะมีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับผมอย่างซีนอย่างคิวล่าสุดที่ไปถ่ายไปถ่ายมาทุก take คือต้องเติมลิปตลอด
เพราะว่าอะไรครับพี่มิว
<laughs> ขอเขาไปสิ
บทปากเหรอคะ
มันมาติดอยู่บนหน้าครับ
โอ้
เออ
เปลี่ยนลิปตลอดเลย
เหรอครับซีซั่นนี้
ใช่ปากหายตลอดเลยครับ นี่คนนี้ไม่ยอมพักสักทีเนี่ยคนนี้
อ่ะพี่เมย์เขียนมาอย่างนี้แล้ว พี่เก้งว่าไงคะกับกับซีซั่นนี้
ก็ดีครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ชินแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับ
ไม่ชินเลย
ผู้กำกับเขินค่ะแรก
เออแอบเขินไปด้วยทำไมเราถึงไม่ยอม take ครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงใจหรอ
ใช่ครับ มันยังไม่ถึงครับ
เออ
โอ้ย
หรือว่าอารมณ์มันไหลไปเรื่อยๆครับพี่เก้ง
ครับ มันไหลครับ อยากให้คนดูเห็นในจุดที่ถึงที่สุดครับครับ
ขนาดดูหน้างานยังฟิน ฟิน ฟินมากเลยใช่ไหมครับหน้างาน
เอ่อรอดูดีกว่า
เออ
ซีซั่นแรกทำไว้ดีมากเราเตรียมรับมือกับกระแสซีซั่นสองยังไงบ้างพี่
ๆ ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วอย่างที่ว่าค่ะว่าเรามีแรงกดดันเยอะมากๆเลยทั้งแบบว่าจากสิ่งที่เราทำไว้ตอนซีซั่นหนึ่งแล้วก็แบบว่าความคาดหวังจากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยบอกกับทีมว่าเอาเป็นว่าเราทำให้เต็มที่ที่สุดดีกว่า แล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูผลด้วยกันค่ะ
อ่ะตีไม้แล้วครับเป็นยังไงคะเราเป็นตัวชงเหมือนเดิม
เราจะถึง
ครับครับใช่ครับผมก็ได้รับบทเป็นตัวชงเหมือนเดิมครับก็เป็นตัวเพื่อนแล้วก็ได้รู้จักทุกๆคู่เลยดีกว่าครับผมเรียกว่าเป็นตัวเวรกรรม
รอบนี้ก็คือชงเข้มกว่าเดิมไหมครับ
โอ้ยเรียกได้ว่าบาริสต้าเลยฮะ
แล้วเราไม่มีเนื้อคู่กับเขาบ้างเหรอ
อ่าอันนี้ให้พี่เมย์ตอบดีกว่าครับผมเอ้ย
โย
พี่เมย์ไม่เขียนเนื้อคู่ให้ตีไม้เหรอคะ
มือไม้อ่อนทันทีเลยก็จริงๆเทคโนเนี่ยค่ะเขาจริงๆเขาก็มีคู่แต่ด้วยความที่เขาเป็นตัวตบตัวชงของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บเขาไว้เป็นความสนุกสนานในซีนในซีรีส์เราค่ะ
เออไม่กลัวเขาเหงาเหรอคะ
อะไรนะคะ
ไม่กลัวเขาเหงาเหรอคะ
เขาไม่น่าเหงาเนอะเหงาหรือเปล่า
ยังไงครับเนี่ย
เราเราเรา
อ่า
อ่ะไปถึงจากับเฟิร์สบ้างค่ะข้างหลัง
ไม่ใช่ อาจารย์เฟิร์สคะกดดันไหมคะ เราครั้งแรก
เรื่องนี้ครั้งแรกเลย
ขอโทษครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ก็ เอาไมค์ก่อน
อาจารย์ก่อน
พี่ไม่ค่ะว่าพี่เมย์เขียน love scene ให้เราหนักไหมคะ
เออเลย
ตอนแรกในบทในบทมันก็จะมีพอประมาณครับ แต่พอเข้าซีนจริงๆ หน้าหน้างาน โอ้โห มันเลยเถิด ใช่ครับมันมันก็มากกว่าที่เราคิดนิดหน่อยนะ
ใช่ครับ
ใช่
ทำไมสายตาเป็นอย่างนั้น
ใช่
หน้างานเพิ่มไม่หยุดเลยใช่ไหมครับพี่เมย์หรือยังไง
เราเราเขียนบทไว้หลอกนักแสดง
เออ
ใช่ครับผม
สุดยอดครับ
นักแสดงโดนล่อซื้อเหรอครับ
ใช่แล้วพี่เก้ก็จะปล่อยไหลปล่อยไหลชอบปล่อยไหลใช่ครับ
ปล่อยไหล
พอๆกับคู่พี่มิวพี่กัฟไหมคะ
ก็
เปื่อยทั้งตัว
โอ้
โอ้ย
ไม่ไหนเปื่อยที่ปากค่ะเอางี้
แสดงว่าแต่ละคู่นี่เปื่อยแต่ละแต่ละที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอ่ามาคู่คู่ต่อไปบ้างค่ะ
ไตเติ้ล
อ่ะคู่เราเปื่อยจุดไหนคะ
ขออนุญาตนะคะ
โอ้เปื่อย
เปื่อยทุกจุดเหมือนกันนะครับ
กันเหรอ
ครับ ครับผม
เป็นวายเป็นการเล่นซีรีส์วายครั้งแรกทั้งคู่ค่ะ
ใช่ครับก็รู้สึกแบบ ก็อย่างที่บอกคือนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะใช่ครับแล้วอย่างเติ้ลก็คือใหม่ใหม่มากกว่าผมอีก
เพราะว่าเหมือนอันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันของผม แล้วก็ยิ่งเป็นซีรีส์วายด้วยก็ต้องทำการบ้านให้เยอะขึ้นครับ
ครับ
มีการส่อง love scene คู่อื่นไหมครับ
นี่ครับคู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ปรึกษาอยู่ครับพี่มิวกับกราฟครับผม
ถือว่าได้ครูดีใช่ไหมคะ
ได้ครู
ได้ครูดีฮะ
ใช่ไหมพี่
พี่เมย์ให้ซีนหน้างานบ่อยไหมครับพวกเรา
อะไรนะอะไรนะ
ซีนหน้างาน
โอ้
คือพี่เมย์กับพี่ปิเก้นี่คือ tag team มาเลยครับ พี่เมย์สายเพิ่ม พี่ปิเก้สายปล่อยไหลครับ
ปล่อยไหล ยา
ยาวครับ ไม่ cut สักที
พออยู่ด้วยกันก็ยาวไปเรื่อย
ยาวครับ
จูบจริงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องเล่นจริงครับ
มุมกล้องไม่ต้องเลยเนาะ
ไม่ต้องเลย
ไอ้คู่อีกคู่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะน้องเจมส์โบทค่ะ
ให้ผมพูดให้ไหมครับ
คู่นี้น้องโบ๊ทครับมีคู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
พี่เมย์ใจดีใช่ไหมคะเขียนให้มีคู่
ใจดีครับ ใจดี ขอบคุณครับ ได้ปะโอเคเดี๋ยวช่วยถือ โอ้โหเยอะจัง
โบ๊ทครับซีซั่นนี้มีคู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่เหงาแล้วเนาะครับ
ไม่เหงาเลยครับซีซั่นที่แล้วก็ไม่เหงาครับ มีพี่มาอยู่เป็นเพื่อน ซีซั่นนี้ก็ไม่เหงาแล้ว
คู่ดีไหมคะ
อะไรนะครับ
คู่ดีไหมคะ
ต้องดีสิครับเนาะ
ดีดีครับดี
เป็นไงบ้างคะ
ก็นี่มันก็เป็นเหมือนแบบเรื่องแรกของผมเหมือนกันครับ ก็ตื่นเต้นบ้างครับ แล้วก็มีช่วงแรกอาจจะตื่นกล้องบ้าง แต่ก็พอทำไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเริ่มทำงานได้คล่องขึ้นแล้วก็เข้าเข้าได้มากขึ้นกับโบ๊ทครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็ดีครับผม
เหมือนกันเลย
love scene อาจจะแตกต่างจากคู่อื่นนิดๆอะไรอย่างนี้
แตกต่างยังไงอ่ะ
ไม่บอกดีกว่าครับ
พี่เมย์ทำอย่างนี้เลยเหรอ
แต่พี่เก้นี่ชอบมีนอกนอกจากปล่อยไหลจะมีเซอร์ไพรส์ให้เขาด้วย
เซอร์ไพรส์ตลอด
โบ๊ทโบ๊ททำแบบนี้สินอกบทอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็โอเคได้
ได้ ซึ่ง
สุดท้ายน้องตอบเลยค่ะ
ครับ ครับผมว่าไง
อ่ะพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ซีซั่นนี้ก็ยังเป็นคนปลอบประโลม เหมือนเดิมคล้ายซีซั่นหนึ่งครับ แต่ว่าซีซั่นนี้ก็จะมีคนในครอบครัวคนใหม่เข้ามาด้วยอีกคนนึงอะไรครับ มีน้องชายอีกคนนึงเข้ามาครับ ก็รอดูในเรื่องละกันว่ายังไงครับผม
สุดท้ายให้มิวกลับว่าพี่เมย์ฝากหน่อยค่ะ
แฟนคลับต้องเตรียมหมอนประมาณกี่ใบครับพี่เมย์คะ
เอาเป็นว่าทั้งบ้านดีกว่าค่ะ
ความฟินค่ะ
ค่ะก็ซีซั่นนี้เราก็เต็มที่เนอะเพราะฉะนั้นแล้วเราคิดว่าเราความฟินมันก็คงจะฟินเต็มที่ละค่ะแล้วก็พยายามสุดความสามารถค่ะอืม
พี่มิวจะได้ดูเมื่อไหร่คะซีรีส์เรื่องนี้
ได้ดูเมื่อไหร่นะครับพี่เมย์
เร็วๆนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะค่ะ
เปิดแล้ว
ค่ะ
ยังลงที่ช่องเดิมนะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ
เวลาเวลาเดิมไหมคะ
เรายังบอกไม่ได้ค่ะ เอาไว้ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มีข่าวมาแน่นอนค่ะ
บอกไปได้ไหมว่าช่วงเดือนไหนคะพี่เมย์
อืมเอาเป็นว่าเราอยู่ช่วงปลายปี แต่ช่วงปลายปีเดือนไหนนับเป็นอันไหนจะเป็นปลายปีเดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าเดือนไหนอ่า ใช่ใช่ค่ะ